สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องกับบ่เช้าหลายหรอกมาตั้งแต่ตีห้ามาสอนกุ้ง มาสอนกุ้งฝอยทะเล จะไปเฮ็ดกะปิ แต่มื้อนี้มันบ่ขึ้นบ่มีครับ ก็เลยสิย่างเล่น พาพี่น้องชมทะเลนะครับ อ่านี่ปูครับ อ้าวยังบ่ตายครับ อืม ปู อัดขึ้นมานี่ เห็นบ่พี่น้อง ปูปูปู มันแปลกๆน้ำทะเลมื้อนี้ ดูปูมันสิตายแล้วครับ น้ำมันอัดขึ้นมาครับ นี่พี่น้อง หมดแดงมันสิตายแล้วนี่ เอิ้นปูอิหยังวะเนี่ย หาก่อน ปูหมดแดงพี่น้อง โยนลงน้ำไปก็ตายคือเก่าครับแล้วโยนลงไปก็ได้ เดี๋ยวเข้ามาค่อยเอามันลงให้มันอยู่พักมันน้ำน้ำมันอัดคลื่นเป็นคลื่นมันอัดมันตาย พี่น้องถ้าเบิ่งเบิ่งโขดหินในน้ำครับ มันงามครับ โขดหิน ดำๆเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันคล้ายๆหินนะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นหิน หรือมันเป็นอิหยังบ่ เป็นคือทรายนะครับ แต่ว่าแข็งครับ นี่น้ำอัดขึ้นมางามครับ นี่บ่เป็นกลุ่มเลยครับกลุ่มในน้ำ งามโขดหินงาม พวกต้นไม้ก็หลายพี่น้องต้นไม้ อัดขึ้นมา ดูหาดทรายครับ หาดงามๆผมนี่พาเบิ่งหอยเสียบมันบ่มีครับ พาจับหอยเสียบบ่มีเดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดคลิปตรงนู้นคลิป เก็บหอยหอยเสียบ ไปเลยปูนะ อยู่ครับอยู่ มันลงน้ำครับ มันก็เป็นปูทะเลนะอย่างหน่อยมันก็ จะไปตายในน้ำเนาะ มันหมดแรงครับมันโดนน้ำทะเลอัดครับ อยู่ข้างบนก็ตาย น้ำทะเลอัดมัน อ้วนคักมัน ผมบองเลย เห็นว่าพี่น้อง มันหมดแรงแล้วมันจะตายแล้วครับ แสดง แสดงว่าคลื่นใหญ่ครับอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ผมมาปลาอัดปลากระโดนอัดขึ้นมาตายสองตัวคือกันครับเดี๋ยวไปก็จะเห็นผมผมผมเอาใส่ถุงไว้แล้ว เป็นปลากด ปลากดทะเลกับ กับปลา สมิหลังปลาดุกทะเลนี่พี่น้องขนาดกระพุ้นโดนอัดขึ้นมาตายครับ พุ้นเริ่มเลย แมงกะพรุนแมงกะพรุน ถือแสบร้อนขนาดเลยครับพี่น้อง แมงกะพรุน มีตัวหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับ แมงกะพรุนครับ ขึ้นมาตาย โดนขึ้นทะเลอัดขึ้นมาครับ โดนขึ้นทะเลอัดขึ้นมาตายครับ ลงไปสอนแล้วมันบ่ติดเคยไอ้กุ้งกุ้งที่ว่าสิไปเฮ็ดกะปินะครับ มื้อนี้มันบ่ขึ้นบ่ติด ก็เลยเดินเล่น ถ่ายทะเลให้พี่น้องเบิ่ง แล้วพี่คืองามบ่พี่น้องงามบ่ พาเบิ่งทะเล ได้มาแล้วก็ถ่ายซะหน่อยเนาะ ถ่ายทะเล มันย่างครับ มันย่างในน้ำทะเลนะครับ เห็นบ่ครับ ใส่รองเท้าพร้อม กันพวกหอยพวกอะไร กันปลาปลาจ้องม่องหรือว่าปลากระเบนตัวน้อยๆครับ แทงปวดขนาดเลยพี่น้องปลากระเบน ปลากระเบนน้อยนะ เวลามันมีคนโดนแทงอ่ะเวลาเวลาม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 า มาสอน กุ้งฝอยทะเลนี่ พอมาสอนมันมันก็ตามมากินเนาะแล้วมันก็อยู่มันก็อยู่ในนี่แหละครับมันฝังตัวอยู่ในทรายนี่ครับ ไปเหยียบมันครับ มันก็แทงเอาครับพี่น้อง อันนี้หอยอย่างวะ ดูพี่น้องหอยหอยยังเว้ย งามแท้วะ ผมปล่อยปูมันยังไม่ได้ปล่อยมันมันมันน่าสิตายครับเบิ่งแล้ว อ้าวงามครับ นี่คือ นี่ของในทะเลมันสิแปลกๆหลายๆเปลือกหอยเต็มหมดเลยครับมันขึ้นมา หอยยังบ่ มันงามมันงามพี่น้องมันงาม โอ้ นี่คือคลื่น นะครับดินที่ว่าเขาเห็นไอ้หินที่เขาเห็นเมื่อกี้ครับนั่นแหละมันจะเป็นจากกันนั่นแหละครับ คือหินมันจับตัวกันนั้นน่าจะเป็นพื้นทะเลเก่าครับนี่มันมันเซาะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่ก่อนเห็นคนที่นี่เขาบอกให้ฟังว่าแต่ก่อนนี่นะ แต่ก่อนมัน ตะฟังจะออกไปนี่ประมาณเกือบสองกิโลหรือสองกิโลออกจากนี่นะแต่คิดว่าหมอผมย่างกัน มันบอกให้ฟังว่า ตอนนี้มันโดนคลื่นทะเลมันกินครับกินเข้าไปครับมึงกิน หนาหน้าหนานั่นมันคลื่นแห้งมากอัดถึงนู่นนะครับพื้นทะเลที่ว่าขึ้นนู่นหมดเลย นี่ไม้งามครับนี่ไม้ นี่คนเจ้าของจองไว้แล้วเขาตัดร้อยเขาตัดนั่นคือเขาจองแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะคงจะมาเลื่อยเอา นี่ทุกอย่างครับอยู่นี่ นี่นี่ก็เปลือกหอยครับ ปูปูปูล้มหลายครับ เออพี่น้องเออเดี๋ยวพาเบิ่งคุณพอคนมามันแลนลงหมดครับ ปูล้ม ปูล้ม นี่พี่น้อง ปูล้ม นี่กระสอบนี่ผมสงสัยนะ มันเป็นอหย่างในนี่นะ นี่คลื่นทะเลซัดมาเลยพี่น้อง เป็นกระสอบบิ๊กแบ็ก ใหญ่เลย มีทุกอย่างครับ นี่จักมันยังนี่ เปลือกคือเปลือกหอยครับเออเปลือกหอย หอยยังบ่ฮู้แต่ว่า งามครับ นู่นน้ำทะเลซัดขึ้นมา ดูสิไม้อันนี้มันอยู่ในทะเลนานพี่น้องเบิ่ง ความที่มันอยู่ในทะเลนานครับ เป็นหอยเป็นอะไรเจาะอยู่นะ นี่แมลงที่มันกินนี่คือหอยคือ น้ำน้ำท่วมมันก็ มันก็มาจับเนาะหอยนี่เนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผมบ่กล้าจับสุ่มสี่สุ่มห้านะบ่ฮู้ว่ามีพิษบ่นี่หอยมันได้ฝังตัวอยู่นี่เห็นบ่ครับ หอยมาฝังตัวแล้ว นี่เป็นหอยแมงภู่พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่มันน้อยๆตัวนี่นี่นี่หอยแมงโอ้โทรศัพท์กูเนี่ยครับหอยแมงภู่ครับเนี่ยมันฝังตัวอยู่นี่นะนี่คือหอยแมงภู่ครับนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะขึ้นมาให้เบิ่งแกะได้อยู่เอาเอาเอาไปซะเอาเอาเอามันตายแล้วปูตัวนี้ ปูตัวนี้มันตายแล้ว นี่คือหอยแมงภู่เด้อพี่น้อง